สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวันฝนตกฝนพรำ อร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูสำหรับวันฝนตกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ซุปเห็ดหอมใส่ไข่นั่นเอง มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย มีไข่ไก่2ฟองนะคะ เห็ดหอมวันนี้ได้เห็ดหอมสดมานะคะ ใครไม่มีก็ใช้เห็ดหอมแห้งแล้วก็แช่น้ำให้นิ่มๆ แล้วก็ซอยๆอย่างนี้นะคะ มีซอสถั่วเหลืองค่ะ พริกไทยป่นแล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ วัตถุดิบมีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ตั้งน้ำซุปให้เดือดก่อนนะคะ ใครมีซุปไก่ซุปหมูอะไรก็ได้นะคะ ใช้ได้หมด ต่อมาพอเดือดแล้วก็ใส่เห็ดหอมของเราลงไปค่ะ รอให้เห็ดหอมสุกสักพักหนึ่งก่อนนะคะ พอเห็ดหอมเริ่มจะสุกแล้ว ไข่ของเราค่ะ ตีให้แตกก่อนนะคะ ทีนี้พอน้ำเดือดจัดๆนี้นะคะ ค่อยๆใส่ไข่ลงไปแล้วก็คนพร้อมๆกันค่ะ ก็ปรุงรสเลยค่ะ ซอสถั่วเหลืองแล้วก็พริกไทยนะคะ ปล่อยให้เดือดอีกรอบค่ะ พอเดือดอย่างนี้แล้วใส่ต้นหอมของเราลงไปเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ซุปเห็ดหอมใส่ไข่ของเรา รสร้อนๆอากาศเย็นๆอย่างนี้เหมาะเชียวค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยแล้วไปชิมกันนะคะ
นะครับซุปร้อนๆในวันฝนตกที่หนาวๆแบบนี้ เห็ดสักชิ้นไข่ด้วยสักหน่อย มา มีแหงเง่า <laughs> เยี่ยมเลยนะครับแบบนี้ก็ไปกินกับข้าวสวยนี่ใช้ได้เลย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้